ข้อ 9 นะครับเขาถามว่าถ้า A นะครับคือโครงสร้างของอะไมโลพลาสเนาะอะไมโลพลาสก็จะเป็นตัวที่ใช้นะครับในการเก็บแป้ง B จะเป็นอะไรนะครับ มีองค์ประกอบหลักคืออะไร B คือ cell wall ซึ่งองค์ประกอบหลักของ cell wall ก็คือเซลลูโลสถูกไหมครับเซลลูโลสมาหากันดีกว่าว่ากอไก่ถึงงองูนะครับ อันไหนเป็นเซลลูโลส เนาะอย่างเช่นถ้าเป็นโครงสร้างกอไก่นะครับ มันมีการแตกกิ่งอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นถ้ามันมีการแตกกิ่งแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เซลลูโลสอยู่แล้ว เพราะว่าโครงสร้างของเซลลูโลสมันจะเป็นร่างแหถูกไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันต้องเป็นตัวของ แป้งไม่ก็ไกลโคเจนแน่ๆถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงไม่ใช่ ส่วนข้อขอไข่ครับ อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวของเซลลูโลสเนาะเราแปะไว้ก่อน ส่วนข้อคอควายนะครับ เอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะครับ เราเห็นไนโตรเจนด้วย ถ้าเห็นไนโตรเจนแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากไคตินนะครับ เพราะว่าไคตินเป็นสารตัวเดียวนะครับ ที่จะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิด ส่วนข้ององูนะครับ งองูเป็นไปได้ไหมครับว่ามันจะเป็นตัวของ เซลลูโลส ดูพันธะก่อนเนาะ อันนี้คือแขนข้างที่1เนาะ วิธีการนับนะครับ ให้นับจากออกซิเจน นะครับเนาะ1ส่วน ไอตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นแขนข้างที่2 เพราะฉะนั้นเป็นพันธะ1 2นะครับ เป็นพันธะ1 2 เพราะฉะนั้นผิด นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไมโลส เป็นแป้งนะครับ ส่วนข้อขอไข่เนี่ยเป็นเซลลูโลสถูกแล้วนะครับ เซลลูโลส เป็นพันธะ1 4นะครับ1 4 เป็นเบต้า1 4 ไกลโคซิดิกส์ เพราะฉะนั้นจะเป็นพันธะที่เกี่ยวข้องกับเซลลูโลสโดยตรงนะครับ โครงสร้างของเซลลูโลสเป็นร่างแหนะครับ ไม่มีการแตกกิ่งตอบข้อขอไข่นะครับ